สวัสดีครับ วันนี้มาใหม่ บ้านๆเดิมๆ QBIX ตัวฮิตนะครับ ตัวนี้กุญแจรีโมทนะครับ สีแดงดำ ล้อแม็ก ยางใช้ได้อีกยาวครับผม ระบบไฟเครื่องยนต์เดิมเงียบไม่มีดังนะครับ อ่า ให้ดูรอบคันก่อน สีแดงใสๆ สำหรับคนสายแดงบอกเลยคันนี้คุ้มครับ อืม อ่า เดี๋ยวมาดูเลขไมล์ครับ ไมล์ไม่ไหม้นะครับ สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลนะครับ ตีไปสองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่า เดี๋ยวมาลองฟังเสียงนะฮะ โอ้โห อย่างเงียบ เครื่องเดินเงียบมากนะครับ หารถใช้คันนี้บอกเลยคุ้มครับ <coughs> น้ำมันเครื่องเพิ่งเปลี่ยนครับ เดี๋ยวมาดูไฟเลี้ยวนะครับ เลี้ยวซ้าย อ่า นะครับ ข้างหลังติดนะครับ เลี้ยวขวา ครับ โอ้โห ด้านหลังติดครับ ด้านหน้า เป็นระบบ ABS ซะด้วยนะครับ ตัวนี้สำหรับสายแก๊ปไบค์ก็มีรูชาร์จนะครับ ช่องเติมน้ำมันอยู่ตรงกลางไม่ต้องเปิดเบาะ โอเค สนใจติดต่อเข้ามาได้ครับ อัปเดตวิดีโอวันที่ สิบเจ็ด เดือนเมษายน สองห้าหกหก นะครับ ขอบคุณครับ